ความแห้งของตู้ครับ งานเข้าอีกแล้ว ดอกบ่ขาดครับ แต่น็อตดอกถอยครับ ใบเทิงถอยออกเบิดเลยดังทับทับทับอยู่ครับ เสียงดอก กระทบกับไม้กะทีมงานกำลังเข้าน้ำนี่ครับเข้าน้ำไก่อยู่ขัน มาเร็วอ่า ทีม backup ของวีรพงศ์ครับ <laughs> วีรพงษ์วงศ์ศิลป์ ผู้ไทยแบรนด์ก็จะเปลี่ยนชื่อทีมใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาถามเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับ ถอยออกเบิดทุกตัวดอกเลย เดี๋ยวถามเบิ่งนี่ครับ เบิ่งครับสภาพถอยบ่
จังหวะนี่นะครับสภาพ
ดอกถอย
หมอลำเขาโพดนับเงินติบกันตึงบึน
อันนี้โพดซ่อมดอกคู่มือ
อันนี้โพดซ้อมรอบเสมอ
กำลังสั่งยุทธชัยสิงซ่อมอยู่สองดอกสองใบไหม เข้ายืมไปใส่ก็เลยว่าคันเขาว่าว่าซื้อเอามาเด้อเงินญี่ปุ่นคือเก่าเลยวะใบละสามพันห้าหรือสี่พันห้าละสร้างหัวมันจ่ายเดือนละใบก็บอกว่า <laughs> ลงข้างละหกเลย เอาความสะใจ เรามีแผนว่าจะลงข้างละหกดอกนะครับสามใบ
ก็เฮ็ดง่ายดิ
แม่นๆมัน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 กระตึบกว่ากันนะ
มันเฮ็ดง่าย มันบ่ได้เด้งแฮงดิ
มันก็อุ้มอุ้มเสียงในหลายเติบเด้อหกดอกถ้าจับมึงดูนี่ดังอยู่ตัวนี้ก็ดัง
ดัง
ดังอยู่
ดังอยู่มันคือเป็นฟ้าๆว่าตู้แตกวะ
ต้องเปิดเบิ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คันก่อนจังเปิดเบิ่งแบบ
แม่นอยู่ใส่หกใบเอาขานั่งหลานตัวอยู่บ้านมาใส่ออกแบบใส่หกใบพอดี
วางพื้นมันขึ้นมาในเดาเป็นวะ
แม่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งมือดิ่งเอาขอครับ สบาย
มันก็ดีแหละมันต้องใส่ซอสสองอันในมือลิงอันเดียวพอ
แม่ใส่อันเดียว
มันบ่สูงเดี๋ยวขึ้นมาลูกพี่เอาหมงตัวน่ะเอาขึ้นซ้ำซ้ำหนึ่งเด้อซ้ำสองก็ได้เที่ยงเที่ยง
นี่กันเนาะแฟนมา
มาเบิ่งครับว่าน็อตเคลื่อนหรือตู้มันแตก
ว่าได้เจอหน้า
เอาเอาขึ้นเอาเสียบแล้วบ่
ไม่ แก้วตาบางงานบวชบวชใจ อยู่ไหน กันนอแค่หน้า ที่รักหรือไม่นา
เสียบแล้วบ่
บ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขานั้นมีฟอร์มใหญ่ ดื่มหน้าบ้านไหนปล่อยให้เงาเฝ้า
เศร้าดังเลยล่ะ
งาน หรือว่า เวลาไม่ว่าง
เอาขึ้นนี่ก็ได้
หรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกัน
โอ้แน่นแล้วขนาดเลยครับตึ๊บๆเลย
ขูดมะพร้าวเข้าตัว อยู่ไหน กันนอแฟนอา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่านี่เศรษฐีมามัวมาแซงแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง
ชึบชึบชึบเลยครับเสียง เสียงนุ่มลึกครับ รับรองครับ มาฟังได้เลยครับว่า เสียงนี่ จะดังบ่บาดหูแล้วก็ว่ากวนหูครับออกนิ่มๆครับโทนโทนรถ รถยนต์นะครับ
ได้เลยครับผมเย้ อยู่ไหนกันนอแฟนอา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ให้การไปหวังได้เจอหน้า ไม่มีแก้วตามางานบวชปวดใจ อยู่ไหนกันนอแฟนอา
ใบละสามหมื่นนะครับ
ที่รักหรือไม่นาป่านไหน เขาเลี้ยงดีเขานั้นมีฟองใหญ่ลืมหน้าบ้านไหนปล่อยเงาเฝ้างาน หรือว่า
เดี๋ยวจะฟังใบเดียวมึง
เวลาไม่ว่าง หรือเรื่องตามไม่พอจะห่อของขวัญ ขวัญตาว่าจะมาแต่วัน
เศร้าดังล่ะ นอนมันถอย
อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าตัว
ไว้
อยู่ไหน กันนอแฟนอา
โอเคเรียบร้อย
ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัวหรือว่ามีเศรษฐีมาบัว มาแซงแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง ขอเสียงคนจะรวยหน่อยแล้ว สุดยอดสุดยอดเชิญไป รอบที่สองต่อเนื่องเลยแล้วกันครับผม
เปลี่ยนระบบเปลี่ยน
เรียบร้อย
รำสวยๆรำสวยๆ
โอเคครับเสียงเศร้าแตกละเพราะว่าน็อตมันถอย
พี่ได้มีความสุขสนุกอยู่กับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กันถึงหน้าหนาวทำนาหน้าแรงน้องจ๋าพี่จะคลาน้ำตาลขอแต่เพียงได้เห็นหน้า ยามพี่ได้มาแล้วเห็นหน้าหายกัน นอนนะจันทร์พระจันทร์ดุจดังมาเวียงวังเทวา สวยงามนักหนา
ฟังนี้ไม่มีปัญหาครับ
เหล่านางฟ้าควรจะอยู่คู่กันเห็นแล้วไหมล่ะคนดีน้องแขนของพี่คอยแต่น้องน้องรักพอแต่น้องเป็นของพี่ ขอแต่น้องเป็นของพี่ มาฟังซีคนดีเราฟังพี่รำพัน แม้แล้วถึงวันพระนาอภิจาปาลาน้องไปทำบุญน้องต้องเกื้อหนุนสร้างผลบุญเราตักบาตรร่วมกัน น้องจับมือพี่มือต่างสองเราคือสารมีเดียวกันอธิษฐานสะก่อนเจ้า สองรักเรารักชั่ว
น็อตขันดอกเอ้ยขันฝานี่ครับประมาณยี่สิบสี่โตครับแปด แปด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 สามยี่สิบสี่ครับ ถึงจะเอาอยู่ครับก็ว่าใส่ ตะแกรงดังครับต้องขันยี่
กับทีมงานเจ้าภาพแสงดาวรอไปกันช่วงนี้ครับผม
ใส่ดอกใส่น็อตยี่สิบสี่โต แต่ละตู้นะครับ
แม้แล้วว่าเป็นบุญพี่ที่คนดีเราจะตอบว่ารัก แสนซื่อยิ่งนักโอ้ยอดรักรักจนสุดประมาณ
อ่าโอเคครับเอาพอกันคลิปต่อไปครับ
แม้แต่ยามจะนอนหลับแล้วกลับ
สวัสดีครับ